สวัสดีครับกลับมาพบกับผมหลุยสปอยยับกับสปอยอนิเมะตำนานดาบและคทาแห่งวิสตอเรียตอนที่ เก้า นะครับสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบการสปอยอนิเมะของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมได้นะครับโอเคไม่พูดมากและเริ่มได้เริ่มต้นมาด้วยกับมาเกียเวนเดอร์คาริออตแห่งไฟที่ตอนนี้กำลังเซ็งๆแก่วๆเลยนะเพราะต้องมารักษาการแทนราชาของมาเกียเวนเดอร์ส่วนชื่อก็เหมือนเดิมแล้วกันกูไม่จำเดี๋ยวพอพี่แกออกมาเดี๋ยวค่อยเล่าอีกทีโอเคนะตันมาทางด้านของนักเรียน ตอนนี้การลง dungeon ของวิวและนักเรียนก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว ทางกลุ่มของวิวก็ได้ออกตัวมาอย่างหล่อเท่ และทุกคนก็ได้ลงมาอยู่ใน dungeon กันแล้ว แต่ลงมายังไม่ทันไร ตี้ของวิวก็โดนฝูงมอนบุกโจมตีกันชุดใหญ่ไฟกระพริบ ทางวิวเนี่ยก็กะจะโชว์เทพแล้วนะ เพราะการโจมตีระยะใกล้เนี่ยของถนัดนักดาบอย่างมันอยู่แล้ว แต่ปรากฏว่ายังไม่ทันที่วิวจะได้โชว์เทพฟันสักตัว ก็ถูกทางรีอันน่าขโมยซีนใช้เวทสายฟ้าโจมตีมอนจนตายหมดซึ่งเวททางต้นตระกูลอัศวินของเธอนี่ก็เป็นประเภทโจมตีระยะใกล้อะนะ อย่างกระดาบสายฟ้า อย่างเท่ นางไม่ค่อยพูดแต่ต่อยหนักศาสตร์ ตอนนี้ทางตี้ก็เริ่มเดินหน้าต่อแล้วนะ จะไปชั้นที่ลึกขึ้นจะได้มีคะแนนเยอะขึ้น ทางวิวตอนนี้ก็หัวหมุนใหญ่เลยนะ ถูกคนอื่นแย่งคิวหมด เพราะคนอื่นใช้เวทค้นหากันได้ แต่มันใช้ไม่ได้ทำให้ react ของมันช้ากว่าคนอื่นแถมพวกมันจอมเวทนี่ก็มีเวทที่ใช้ปราบมอนเป็นฝูงอีกด้วย ทำให้วิวได้แต่ยืนกุมหำไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่าง ทางวิวนี่ก็แบบ เอา เอากันให้เต็มที่ เก็บมอนให้กูไว้โชว์เทพบ้างสิโว้ย ทางวิกนอนี่ก็เริ่มถมถุยใส่วิวแล้วนะ พวกมึงนี่นะทรงเดียวกันหมด ชอบดูถูกวิวกูซะเหลือเกิน วิวน่ะไม่สามารถที่จะเป็นโล่ให้กับพวกเราได้ มันทำให้ฉันเริ่มสงสัยการตัดสินใจของเธอแล้วนะริอันนาทางริอันนานี่ก็ทำหน้าอ่องๆใสๆของนางไปนะ แล้วแก้ตัวไปว่าวิวน่ะยังไม่มีเวลาที่จะเป็นโล่ให้เราได้ เขาน่ะจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อพวกเราต่อสู้กับศัตรูเกินห้าตัวขึ้นไปเท่านั้น มั้งนะ เฮ้อ <laughs> มึงช่วยให้ความมั่นใจกับวิวหน่อยได้ไหม นี่กูทีมเดียวกับพวกมึงนะทำเอาวิวถึงก็เจ็บ นอกจากนี้จอมเวทคนอื่นเวลาจัดการมอนได้ ก็สามารถดูดมอนเข้าคทาได้ แต่วิวนี่สิ มันใช้เวทไม่ได้ทำให้ต้องคอยเก็บเศษมอนใส่เป้ ช้าไม่ทันเพื่อนกันไปใหญ่ แต่วิวมันก็รู้ตัวนะ ว่าอะไรแบบนี้มันต้องเกิดขึ้น วิวมันก็พยายามเต็มที่ในแบบของวิวแหละ คนเทพๆมันเริ่มกันแบบนี้ทั้งนั้นแหละ พอโชว์เทพมันจะได้เด่นๆไง ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มพักเหนื่อยกันแล้วนะ ทางวิกนอนี่ก็ใช้เวทลวงตาของมันเสกไฟ เพื่อป้องกันไม่ให้ monster เข้ามาใกล้ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ไฟจริงๆ แต่ก็ได้ผลใช้ได้เลยแหละ มอนไม่กล้าเข้ามายุ่ง ตอนนี้ทางวิวก็เริ่มแจกอาหารให้กับทุกคนแล้วนะ พอมาถึงทางวิกนอ ไอ้นี่แม่ก็เล่นตัวนะ บอกให้วิววางอาหารเอาไว้ อย่าได้มาโดนตัวมันนะ เพราะเอลจะไม่อนุญาตให้ใครใกล้ชิด ถ้าไม่ได้รับความเห็นชอบ เยอะเยอะ ชักเยอะแล้วนะมึงนี่ ต่อยมันสักทีสิวิว หมันหน้าแม่ง แต่มีเหรอที่วิวมันอยากจะมีเรื่อง และยอมปล่อยให้มันผ่านไป ดูเหมือนว่าเผ่าเอลและเผ่าคนแคะจะเป็นคนที่มาจากต่างโลกอะนะ แต่แตกต่างจากคนแคะเพราะเอลสามารถใช้เพชรมนต์ได้ และเป็นพวกหัวกะทิ และมีความหยิ่งยโสโอหังอย่างมากอ่าสรุปสั้นๆก็คือพวกแม่งเชี่ยแหละ กูพูดได้แค่นี้ และนอกจากนี้หนึ่งในมาเกีย vendor ก็ยังเป็นเอลฟ์อีกด้วย ในระหว่างที่ทุกคนกำลังพักอยู่นั้น ทางลิอาน่าก็ได้ทบทวนแผนให้กับทุกคนฟัง เป้าหมายของพวกเราคือการจัดการเจ้าลูมินัสเนเบรัสโห แต่ละชื่อ เอาเป็นว่ากูเรียกว่าหมาสามหัวแล้วกันนะ ง่ายดี ซึ่งไอหมาเป้าสามหัวเนี่ยมันเป็นบอสประจำชั้นสิบนะ มีค่าหัวถึง หนึ่งร้อยสิบ เครดิต แถมยังฆ่าจอมเวทไปแล้วมากมาย ทางลิอาน่านี่ก็บอกไปนะว่าอย่าไปกลัว เพราะเธอตั้งตี้นี้ขึ้นมาเพื่อให้ง่ายต่อการจัดการมัน สบายสบายหายห่วง ตัดมาทางด้านจอมเวทสายชั่วต้องบอกเลยนะว่าพวกแม่งนี่เป็นจอมเวทที่เถื่อนสัสๆเลย แม่งเล่นฆ่าปาดคอตัดหัวอาจารย์กระจุยกระจายฆ่าเป็นผักปลา ซึ่งก็ดูเหมือนว่าพวกมันจะมีเป้าหมายอะไรบางอย่างนะ ถึงได้ลงดันแบบนี้ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้มันคืออะไร เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยรอดูต่อไป ทางด้านตี้ของเจ้าวิว ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปจัดการกับหมาบอสสามหัวนะ แต่ระหว่างทางนี่ก็ดันไปเจอเข้ากับเศษซากของ monster ตายกันเกลื่อนชั้น ตอนแรกก็คิดว่าพวกตี้อื่นทำเอาไว้แหละ แต่เอาเข้าจริง ๆ แล้ว จะมีกลุ่มไหนอีกล่ะที่ไวกว่าพวกเราชาวแก๊งเป็นไปบ่ได้ ทางวิวตอนนี้ก็กำลังสังเกตเศษซากมอนอยู่ก็ดูรู้ได้เลยว่า บาดแผลของมอนไม่ได้เกิดขึ้นเพราะพลังเวท แต่มอนถูกฉีกกระชากด้วยพลังของสัตว์ไม่ผิดแน่ ทางเลียนน่าก็นำทีมเข้าไปล่ามอนเลยนะ ยิ่งเข้าไปลึกทุกอย่างก็ยิ่งวังเวง จนในที่สุดทุกคนก็ได้มาพบกับหมาบอสสามหัว แต่ปรากฏว่าไอหมาบอสตัวนี้มันตายไปเรียบร้อยแล้ว มีหินปักอยู่กลางหัว ทางเลียน่าเห็นแววหน้าโดนตีนก็เลยให้ทุกคนใช้เวทค้นหาร่องรอยศัตรู ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มอยู่ไม่สุขแล้วนะ มันเป็นมอนประเภทไหนกันเนี่ย ถึงได้จัดการกับเจ้าหมาสามหัวลงได้ นี่มันชั้นสิบเลยนะเฮ้ย สยอง ในสถานการณ์แบบนี้ก็มีแต่เจ้าวิวนี่แหละที่พอมีสติอยู่ รู้ว่าเวทค้นหาของไอ้พวกนี้มันไม่ไหว ไม่สามารถตรวจจับมอนระดับสูงๆได้ วิวเลยได้เพ่งสมาธิ จนในที่สุดก็ได้ยินเสียงกุกกักอยู่บนเพดาน ทุกคนข้างบน แต่พูดยังไม่ทันขาดคำไอ้เจ้ามอนตัวนี้ก็ยิงแสงใส่ตี้ของเจ้าพวกวิว แต่วิวก็ได้เอาดาบรับมันเอาไว้ ทางวิกนอที่กำลังชมสวนอยู่ ก็ถูกเจ้ามอนตัวนี้โจมตีเข้าให้จนกระเด็นไปติดกำแพงกากเลือด ดีและโดนตีนซะมั่งอ่ะมึงอ่ะ ตอนนี้เมื่อทุกคนได้เห็นศัตรูก็พร้อมใจกันร่ายเวทใส่เลยนะ แต่ยังไม่ทันไร เจ้ามอนเตอร์ตัวนี้ก็ทุบพื้นจนพังยับทำให้ทุกคนตกลงไปในชั้นล่าง ลึกลงไปอีก ทางวิวที่เห็นว่าวิกนอมันยังไม่ได้สติ กลัวหัวจะหม่งโลก ก็เลยได้เข้าไปช่วยเอาไว้ ตอนนี้ทั้งตี้ก็ตี้แตกเรียบร้อยแล้วนะ กระเด็นกันไปคนละทิศคนละทางของชั้น สิบเอ็ด ซึ่งก็มีแต่จอมเวทระดับสูงระดับหอคอยเท่านั้นที่จะเอาชีวิตรอดไปจากชั้นนี้ได้ สวยแล้วงานนี้ ถ้าไม่รีบรวมตัวกันได้ตายอย่างเขียดแน่ๆ ทางด้านวิกนอนี่ก็ฝันร้ายไปเรื่อยเลยนะฝันว่าถูกคนของเผ่าตัวเองดูถูกผลักไสไล่ส่งเพราะมันไม่มีความสามารถไม่เหมาะที่จะอยู่กับพวกเรา จนในที่สุดมันก็ตื่นขึ้นมา ทางวิวที่เห็นว่ามันท่าจะไม่ไหว และอยากที่จะทำแผลกับมัน แต่ก็ถูกตะคอกใส่ว่าอย่ามาแตะตัวมัน โดนตีนไปแล้วยังไม่ดีขึ้นเลยนะมึงเนี่ย <laughs> วิวก็เลยได้พูดว่า ผมน่ะไม่สนหรอกนะ ว่านายจะเกลียดผมหรือว่าอยากจะฆ่าแกงกัน แต่ผมไม่สามารถทิ้งนายได้หรอก ให้ผมทำแผลให้เถอะ แต่ไอ้เจ้าวิกนอร์มันก็ไม่ยอมนะ จะทำแผลด้วยตัวเอง ดื้อแท้เหลา ทางวิว ตอนนี้ก็มาคิดวิเคราะห์นะ ว่าต้องรวมตัวกันให้ได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่งั้นแย่หนักกว่านี้แน่ ด้วยประสบการณ์อย่างมากมายใน dungeon ของวิว ทางวิวก็เลยตัดสินใจว่าเราต้องย้ายที่ไปเรื่อยๆ ถ้าอยู่กับที่มีแต่ตุยกับตุย ทางด้านอาจารย์เวิร์กเนอร์ ตอนนี้ก็ได้ติดต่อกับอาจารย์เอลิซาไปนะ ว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง เจ๊แกก็บอกไปเลยนะว่าทุกอย่างแม่งชิบหายหมดแล้ว แคมป์ถูกทำลายโดย monster และอาจารย์คนอื่นๆก็ถูกฆ่าตาย กลายเป็นผีไม่มีหัวอีกด้วย อย่าผวนนะ <laughs> ทางด้านอาจารย์เอ็ดวาร์ดตัวตึงของเรา ถึงตึงแค่ไหน เจอแบบนี้เข้าไปก็ไม่ไหว เลยสั่งให้ยกเลิกการลงดันของนักเรียน ความปลอดภัยของนักเรียนต้องมาก่อน และตัดสินใจลงไปช่วยนักเรียนที่อยู่ในดันกัน ทางด้านวิวกับวิกนอ ตอนนี้วิกนอก็พะวงหน้าพะวงหลังใหญ่เลยนะ ใช้เวทค้นหามั่วซั่วไปหมด วิวเลยบอกให้เบาลงหน่อย เดี๋ยวมันจะเหนื่อยเปล่า รอให้ถึงที่ต้องใช้จริงๆค่อยใช้ ทางด้านวิกนอนี่ก็สงสัยนะ ว่าทำไมสถานการณ์แบบนี้วิวมันถึงได้นิ่งสุขุมได้ขนาดนี้ วิวมันเลยเล่าไปว่ามันมีความสามารถน้อยกว่าคนอื่นทำให้คะแนนมันน้อยไปด้วย วิวเลยต้องศึกษาเกี่ยวกับดัน เพื่อที่จะหาทางเอาคะแนนเครดิตเพิ่มขึ้น วิวเลยค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์ใน dungeon อย่างมาก ตอนนี้ทางกีกี้ก็ร้องแล้วนะ บอกให้พวกวิวเตรียมตัวศัตรูกำลังมา ดูเหมือนว่าจะเป็นปีศาจหมูข้างหน้ามาสองข้างหลังมาอีกหนึ่ง ทางวิวและวิกนอร์เลยแบ่งกันต่อสู้ ทางวิกนอร์นี่ก็ใช้เวทจัดการมันจนล้มไป พอหันไปทางวิวนี่ก็ถึงกับอึ้งเลยนะ เพราะวิวแม่งปาดซ้ายปาดขวาจัดการได้อย่างง่ายดายอย่างตึงทำไมกันทำไมเจ้าหมอนี่ถึงได้เคลื่อนไหวได้ขนาดนี้ นี่มันได้ใช้ความรู้ที่มีมาปรับกับการต่อสู้ได้ขนาดนี้เลยหรือนี่ นี่เองสินะทำให้เจ้านี่แข็งแกร่ง เทียบกับฉันแล้ว ฉันนี่มัน แต่ยังไม่ทันที่วิกนอร์มันจะลำพึงลำพันเสร็จเจ้ามอนหมูที่มันจัดการไปก็ลุกขึ้นมา พร้อมที่จะลุยกับมันต่อ แต่ด้วยระยะที่ใกล้ มันเลยไม่มีเวลาที่จะร่ายเวทโจมตี มันเลยได้ร่ายเวทลวงตาแทนเพื่อซื้อเวลาก่อน ไม่ได้นะ วิกนอร์กับมอนตัวนี้น่ะ ภาพลวงตามันใช้ไม่ได้ผล แล้วมอนหมูก็พุ่งเข้ามา ผ่านไฟลวงตาเข้ามาอย่างง่ายดาย หวังจะกินวิกนอร์ให้ได้ ทางวิกนอร์นี่ก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วนะ ได้แต่กรี๊ดอย่างเดียว แต่วิวก็ได้ปาดาบใส่มัน แล้ววิ่งเข้ามาปาดมันจนตายในที่สุดทำให้วิกนอร์รอดตัวไป เจ้ามอนตัวนี้น่ะ มันไม่มีตา มันใช้วิธีดมกลิ่นในการล่าเหยื่อ เวทลวงตาของนายเลยใช้ไม่ได้ผล ทางวิกนอร์เมื่อได้ยินแบบนี้ก็เริ่ม down แล้วนะ วิวก็เลยได้ให้กำลังใจไป อย่าคิดมากเลยนะ นายน่ะ เป็นเอลฟ์ที่มีความสามารถ ครั้งหน้านายจะต้องจัดการมันได้แน่ๆ ทางวิกนอร์เมื่อได้ยินแบบนี้ก็ตอบวิวไปอย่างละห่อละเหี่ยวนะว่า ผิดแล้ว ฉันน่ะ ไม่ได้มีความสามารถอะไรหรอก ฉันน่ะ มันก็แค่คนล้มเหลว แล้วตำนานดาบและคทาแห่งวิสตอเรียตอนที่ เก้า ก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับสปอยอนิเมะตำนานดาบและคทาแห่งวิสตอเรียตอนที่ เก้า สนุกถูกใจทุกคนกันหรือเปล่า ถ้าหากท่านไหนชื่นชอบนะครับ ชอบการสปอยของผม ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ วันนี้ผมหลุยสปอยยับคงต้องขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้าวันนี้สวัสดีครับ